ครับวันนี้มาพบกับผมแล้วเห็นหน้าก่อน วันนี้ผมจะทำแบบ
กี่คนดี เอา
คลิปสุดท้าย
สิบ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 
คลิปสุดท้ายของผม
เดี๋ยวนะ
แต่วันนี้ผมขอเดินไปก่อน
โอเคนะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก่อน เดี๋ยวพี่จะเข้าไปด้วย
นี่ผมจะทำบ้าน
พี่ พี่พิมพ์เอง
ไม่แมงมุมแมงมุม นี่ทำที่กว้างได้ด้วย
ที่
นี่ แล้วผมก็ยังมาสอนทำประตูนรก นี่ นี่
โอ
ไม่ใช่ไหนวะว้าโดนไฟ
แล้วก็
จะมาสอนทำง่ายๆ
เรียบร้อย
นี่ดูแต่ผมทำขนาดใหญ่เลย
โอ๊ยเดี๋ยว พี่พิมพ์ผิด
นี่แค่ใช้แค่สองบล็อก
รออดทนรอพี่หน่อย นี่คือพี่ไป
นี่ อดทนอยู่แล้วเลย
เฮ้ยพี่พี่จะดู พี่จะดูนี่ ตรงนี้มันคือแมป
นี่ แล้วก็ใช้ไฟ
แล้วก็ตัวแรก แล้วก็ ตัวนี้ แล้วก็กดแชร์
นี่
แล้วก็ตกลง แล้วก็เอ้าไม่ได้ โอ๊ยพี่เฮ้ยพี่กดผิดอะดิ
ประตูนั่น เออ ก็มันต้องมีอันนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพี่พิมพ์ใหม่นะ
มันมีอยู่แล้ว ขอไปเปลี่ยนมุมก่อน นี่เราก็ใช้ไฟจุดลงไป
พี่ เออเออเออรู้ว่าพี่จะเปลี่ยนอะไร
นั่นก็ได้แล้วเราก็ทะลุไปเลย นี่มาครับช้าง
พี่ตาเอาหมวกอันนี้ดิ
แต่คนคลิปก่อนนะมันทำมั่วนะครับ
พี่ตาเอาหมวกนี้ดิเหมือนกันหมด
โอเคโอเคหมวดสวินนะ
แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หมวกอัศวิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่